มาเลยครับสุดหล่อ
ฮีโร่ลับว่ะ
ฮีโร่ลับ
<laughs> ราชาดีซี อย่าให้ได้เล่นเลย ความชิบหายมาเยือน
ไม่ได้เยือนฝั่งนู้นนะไอ้เหี้ยเยือนฝั่งตัวเอง
มึงกดแผ่นไม่ได้ซับกับกูมา
ให้กูไปเล่นซาบะหนัง
เออเล่นซับกับกูเนี่ย
ไม่เอา
เอาไอ้เหี้ยไงดูละกันเลยขนาดเล่นเลกับเพื่อนยังไม่เอาอะคิวละกันอยู่ข้างบนมันหนาวนะมันเหงานะเว้ย
ไอ้เหี้ย
เราแพ้แล้วมันเหงาอะอย่างน้อยถ้าเล่นล่างเพื่อนมึงกับกูแพ้ก็ยังเล่นก็ยังนั่งกอดคอกันได้นะเว้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้พวกยาสูบใน YouTube มันไม่เท่าไหร่นะ เจอผมลงอัดคลิปลงบ้างยาสูบไทยแลนด์โนหนึ่ง
ต้องให้กูแปะคลิปตอนมึงเล่นกับกูวะ
0-20
อุ้ยมีตายยิ่งกว่านั้นอีก
พี่ไม่เข้าใจว่าไฮไลท์เหรอวะ
อะไรอะ ไฮไลท์ค่าเหรอ
ตายเหี้ยตายยังไงให้ดูเหนือไอ้สัส
ไฮไลท์ เดี๋ยวดูกันในเกมครับ
นี่เวลาประมาณ 4:20 แล้วยังหาห้องไม่เจอเลยวะกูบอกแล้วให้มึงก็แค่ปล่อยกูไปนอน
เจอ
ไม่ต้องมาล้างกูไว้
มันเจอมันเจอ ดูดีๆ
เออ มันน่าจะนานหน่อยอะไบอาซับอะ
มึงไม่ต้องพูดมึงดูชื่อเซน่าซันควาน <laughs> ซันควาน
<laughs> ไอ้เคีย
เหี้ย
กูเมนยูกะไอ้สัส
เริ่มง่วงแล้วกดออกเกมแล้ว
เฮ้ยกูพูดไว้ต่อยไปละ โวยสว่างเดี๋ยวกูขยับแม่ง
เหี้ยนั้นเบียว
มึง เป็นห่วงเป็นห่วงข้างล่างก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย
เอ้ยก่อนเดินไปเต้นหน้าป้อมมันดิ เดินเต้นหน้าป้อมมันดิ
ได้ได้ได้
นี่ ฮิปฮอปฮิปฮอปกันฮิปฮอปนี่ เด็กบูมบ็อกเด็กบูมบ็อก
พิมพ์พิมพ์ พิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วยพิมพ์ทักทายเขาหน่อยสวัสดี
งงไหม
โอ้ยมึงเลิกเอาไอ้ตัวเฮียนี่เทกูสักทีตู่กูจะพูดหมดแล้วสวัสดีครับสุโลไอ้เฮียกูลาคลิป5วิ
อุ้ยเฮ้ย ดูเพื่อนกูไงไอ้สัตว์
ไอ้ติ๊กวะ อ๋อ ตกใจหมดไอ้เหี้ย
โดนเพื่อนกูทะลวงดังไงเฮียเมื่อการฆ่าฟันกันจึงทำให้เกิดนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่เสือทะลวงหลัง
กูยัดแบบหมัดสองข้าง
พ่อมึงไอ้เหี้ย เผลอเจอไอ้เหี้ย หลับปะเนี่ย
เฮ้ยกวางช่วยเพื่อนหน่อย
นี่ตบ
เออเออ
ตึง
กูกลัว
โอ้ กวาง
4:30อ่ะคิดดูกูนั่งขับไปไอ้เหี้ยเด็กข้างบ้านมาด่าไอ้เหี้ย เป็นดาวินนี่มันทำอะไรง่ายเนาะ
ไอ้เหี้ยมันได้ธนูแล้ว
เพลงหมัดทะลวงหลังเคาะหัวอุ้ยเพลงหมัดทะลวง
อิไม่เข้าไอ้นี่เข้าดาร์ก เอาโดนใคร
เอเสียจิมเอเสียจิมอุ้ย
โอ้ยเหี้ยว่ะ
กู teleport เลยกู up เลย
ตึงๆอ่ะฮะสุดหล่อ
อุตส่าห์เดินมาไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนียนที เอาโดนโดนโดน
โอ้ยได้ assist ด้วยสวยสวยสวยไม่สวย สวยไม่สวย
เฮียช่วยด้วย
เชี่ยนินจาแม่งดีฟไอ้สัตว์บิดดีฟ
อ้าว
นี่พี่อะไรกิวกูดาวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ย วิญาติไป โอ้โห โอ้โหอีกทีนึงเออ
แล้วไงต่อดี
ทีไม่เข้าเหรอ
แล้วไงต่อดีว่าเพื่อนกูหมดแล้ววะ
สวยพี่เสืออย่าไปยอม
นี่
แตกกันมา
โอ้เหี้ยแม่งแฟด
เด้อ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 
อ่ะแล้ว เดี๋ยวคนเดียว
ดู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 
เออ
ดูดูดู
โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
วิ่งอะไรเหรอ
โอ้ยเห็นตัวปลอมที่พุ่งมาเปล่าโอ้ขี้กับแตกไอ้ซ่า
อุ้ย
เต็มหู โอ้ย
สวยกวางตอนนั้นแหละสวยสวยกวางสวยเลยสวยนี่สวยเลยนี่สวยเลยพี่ได้ตังค์กวางสวยเลยนี่สวยเลย
อะไรอะไรกูโดนไก่ไล่พี่กูโดนไก่ไล่กูโดนไก่ไล่กูโดนไก่ไล่
นี่พี่มาพี่มาพี่มา
ได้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 
โอ้ เออเออเออเป็นของมัน
เออสวยสวยสวย
กูขอจุดอีกไนหน่อยได้ปะ
จะมีตัวอะไรพุ่งมาเสียไหมนะ
นี่ไงเดินหาอยู่นะ เอาไอ้ที่นั่นโดน
ตายด้วยไอ้เหี้ยช่วยเขาวัฒนาดีปรารถนาดี
แย่แล้ว
ธรรมดาฮะโอ้ตึงอยู่แล้ว
โอ้โห
เดินไปตายกันทีละคนว่ะไอ้เหี้ย ตัวทีมกูตัวละครซึมเศร้าไอ้สัส เดินไปตายทีละคน เป็นซึมเศร้าซึมเศร้า
สู้ได้สู้ได้
กูไม่ค่อยชอบคำนี้เลยว่ะ
เชื่อมั่นดิเราต้องเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีมดีวะ
แล้วมีนินจาฮัฟเฟิลอีกด้วยว่ะเราลืมไป
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
เซนด้าได้นะเพราะรูปหล่อ
น่าจะ น่าจะรูปไม่รอแล้วฮะ
อุ๊ย
มาแล้วมาแล้วตัวละครซึมเศร้า
โดนเรียบร้อย
ตายทีละคน
เห็นไหม
ซึมเศร้าซึมเศร้า
อุ้ย
โอ้โห ทีนึง
โดนกู
มีคอลเลกเตอร์แม่งตายเลยเมื่อกี้อันตีไม่ออกสัตว์กูไม่กดอีกในเลย ที่ทีมซึมเศร้าอะทีมซึมเศร้า ตัวละครซึมเศร้า
ผมต้องจัดแล้วพี่เสือช็อตนี้อย่าไปยอม ครับเออ
เอามัน แต่ทับปู
ไม่มีอะไรแล้วครับ
เออเนี่ยป่าไม่เอามังกรเลยวะ
ใจเย็นใจเย็นดึกแล้วดึกแล้วไม่ดูแมวแล้วดึกแล้ว
ปอนตีกูหำแม่มึงสวัสดีครับ
นี่ไงสวัสดีครับเต็มเลย
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
ตายตายตาย
สวัสดีครับ เฮ้ยมีคนรับมา
มาแล้วทิ้งผมมีผมตายฟรีดิฮะ
skill ไม่พร้อม
โอ้โห
สังคมมันเหลี่ยมดีว่ะ
สกอต
เฮียกูเข้าไปทำอะไรกูเข้าไปทำอะไรไม่ได้
นี่ตัวพี่เกมอยู่นี่ นี่
เออต่อไป นี่อู้ ตายนะตายนะ
เป็นกูนี่ W สไลด์ทีหนึ่งเลยเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยเหลียววิ่งตรงนาน
ลาลา
อุ้ย
กูไอ้สัตว์
วิ่ง
โอ้ยปัดปัดป๊อปป๊อปป๊อปป๊พี่ได้ยินเสียงปัดปะแปะแปะ สัตว์คุยไหน
ไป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  แหมยันนี่มี save มี save save การ save
อุ้ย
อะไรกูคุยแล้ว กูไม่เกี่ยวเลย ไอ้แป๊ะแป๊ะอะไรก่อนแป๊ะ
โอ้
โอ้ยตูดกูเป็นรู
โอ้
ตูดกูเป็นรูอี
อะไรวะไอ้เหี้ย
แต่ไม่น่าหีใช่ไหม
นี่ดู ตัวนิ่ม
โห
แต่กระดิ่ม ยังกว่า
เฮ้ยปามัน มาแล้ว
มาไม่ได้มันมีแบงค์แบงค์อยู่
โอ้ยโอ้โหย
เมื่อกี้กูปาคีไปทีหนึ่งไอ้เหี้ยกูตายเลยสัส พยานะ
กูเชื่อไว้กูไม่อยากเล่นนะแต่วิ่งไปนอนดีกว่าคือเอฟแม่
ไอ้สัตว์กูบอกให้มึงไปนอนไอ้เหี้ยนี่เวลาที่อยู่ไอ้เหี้ยตี 4ไอ้เหี้ยกูบอกไอ้เหี้ยย้ายไปนอนไม่เชื่อกูวันนี้ฝันดีไอ้สัตว์เดี๋ยวต้องมาลำบากกดอีกตาตรงเนี้ย
กดอะไรเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่เชื่อกูเป็นไง
พี่กวางเราต้องชนะก่อนนอนดิ
จะแบบเอาอะไรไปแพ้เอาดูทีมโอ้โห support ดีเด่น คุณภาพ
เออ
ทีมองค์ประกอบครบขนาดนี้
support ดีขนาดนี้
องค์ประกอบครบขนาดนี้
กูกับซับรวมกัน2คนคือ30ตัว
เฮ้ยเฮ้ยมันเห็น
ไม่ใช่กูติดกำแพงพี่กูติดกำแพง ไอ้อะไรเรากูหลบอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูล้านไม่ทันไอ้สัตว์
เรากูหลบอ่ะ
เฮ้ยมึงดูตัวตึงนั่นมาโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ตึงเปี้ยเลยสัตว์
มึงกูไม่ยุ่งด้วยแหละ
เชี่ยกากที่หายแม่เหี้ยนี่แม่ง เลิกโทรมาไม่ดูเหี้ยสมองไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ควายยังรู้เลยว่าต้องทำเหี้ยอะไรนี่ไม่รู้ว่าทำเหี้ยอะไรอยู่วัน ที่เกิดมาทำเหี้ยไม่รู้
โอ้ซับมีตั้งเยอะตั้งแยะไอ้เหี้ย
เว้ย เป็นคนอยู่ไหมฮะ เฮ้ย
เออ
เอ๊ะปะแปะปะแปะ
เคยยังไม่ใช่กูว่า
สู้ได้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 เชื่อกู
มึงพูดเฮียอะไรเสือโอ้โห
ได้ก็เฮีย โอ้โห
ของเต็มตัวบอกสู้ได้พูดบ้าอะไร
ตีไม่ได้นี่ ไอตัวไปตีข้างในมันก็พูดได้ไง ไอ้ร้านรถหน่อยนะกัน
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเอา
กลัว ไม่ใช่หรอกลัวแหละกลัวแหละกลัวแหละ
เฮ้ยออนออนอยู่ออนอยู่ออนอยู่
ไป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 ห้าตัวห้าตัวห้าตัวไหวไหวไหว
โอ้ยเหี้ย
ว่าวักโก
เฮ้ย
มึงแทงกูทีเดียวครึ่งหลอดโอ้ ดีดีดีก็แล้ว อุ้ย
อื้อหือ ไอ้เชี่ยพวกตัวผิว
นี่ มั่วดูนินจานินจา จัดเลย just do it
เหี้ยมันเนี่ย
เก็บไม่หมดเก็บไม่หมดมันก็
ขวางทำอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูกูตายอยู่ไม่ใช่กู
โอ้โหย ตัวลอย
ไม่รู้กูหนึ่งคิวกูพอแล้ว ไอพีพีอะไรรีบออก
บอกมันอย่าพึ่งมึงรีบตีเหรอไอ้เหี้ย
มึงด้วย มึงว่าไปนะมึงด้วย
เฮียมึงอะตัวไปนอนคนแรกเลยไอ้สัตว์
โอ้ยตัวลอย
อ๋อ ไม่กลับมี
เออ
เย่
เออ
กูดูเฮียอะไรอยู่ กูทำเฮียอยู่ห้องเนี้ยไม่ถึงไม่จบ
สู้ได้สู้ได้
ได้
โอ้
เอาอะไรไปแพ้
เฮียมีพี่กวางอะไปแพ้วะเฮีย
เกี่ยวอะไรกู
โหสกอร์ตามกูเฮียตายตีน
อีป่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้
อะไรอะตรงไหนตรงไหนตรงไหนพาไปดูพาไปดูหน่อย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนนี่ตรงเนี้ยเห็นปะ
เอ้ยนั่นไงนั่นนั่นนั่น
กลางตรงกลางไอ้เหี้ยตรงกลาง
ซุงกิซุงกิซุงกิ เมียมึงเหลียกูแดดดิ ซุงกิซุงโอ้ยเหี้ยแปดออก
จะ เอา
โอ้โห
เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยเฉาโคตรแรง
ไอ้
ต้นไม้กินคน
กูตายกลางอากาศ
ซุงกิซุงกิซุงกิ
ตายกลางอากาศเลยสัตว์
อ่อน
เฮ้ยเจ้านะแม็กไอ้ควายแน่
เดี๋ยวเอาไปเลยหนึ่งแดงไอ้สัตว์
อะไรวะไอ้เหี้ยเอาหนึ่งแดงหนึ่งแดงนี่ให้ใครให้ไอ้เหี้ยเซตอะนะเซตทีมเราอะเซต
ไม่ถึงอีกทีมเหรอ
เจ็ดอัพบู
เงาไอ้เหี้ยเซตอาฟู toxic
ไปอย่าเพิ่งออกมาอีกตายหนึงก่อน
ไม่เอาเลยเหี้ย
อะไรนะ อีกตาเหรอ
อีแต่พ่อมึงอะ
เออ
ไปกดออกนิดเลย
ตาหนึ่ง
เห็นมัน เห็นไม่ดิอ่าอ่าแล้ว เจ๊พี่ที่เนี่ยผมกระตุกอะ
ที่ศัตรู เราจะได้หลับฝันดีไง
ดีแม่มึงอะไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมกูเกือบลบเพื่อนพวกมึงแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
แล้ว
เนี่ยมึง
พี่
report หรือยัง
ไหม
report ไปแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนานนี้อะกู report ไปแล้ว ไอ้สัส โว้ยเอ้ย